กราบเรียนท่านพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ท่านเลขาธิการสำนักงาน ทรัพยากร ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 1 ท่านผู้ว่าการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยการ นโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ท่านรองผู้ว่าการการประปา จัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน ท่านนายกสมาคมนิคมอุตสาหกรรมไทยและพันธมิตร คณะทำงาน ด้วยความยินดี ในโอกาส ที่ ท่านรองนายกรัฐมนตรีการน้ำและมาตรการการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออก ผมขอดังนี้ จังหวัดระยองมีพื้นที่ประมาณ 2,200,000 ไร่เศษ มี 8 อำเภอ 54 68 แห่ง มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ ถึง 2.4% ด้านการท่องเที่ยวและบริการ 89,400 บาทล้านบาทเศษ คิดเป็น 17.3% มูลค่า 773,160 ล้านบาทเศษ ความแห้งแล้ง ของจังหวัดระยองเนื่องจากต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ซึ่งปกติจะมีฝนตกประมาณคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะทุกท่าน นะครับ ที่จะได้มาตรวจติดตามรวมถึงได้มอบนโยบายแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้ น้ำในพื้นที่จังหวัดระยองมีความมั่นคง
จะมีมากกว่าปี 48 นะครับไอ้48 เนี่ยคือเนื่องจากว่าหลังจากนั้นจะมีอ่างเก็บน้ำประแสขึ้นมาใหม่นะครับเห็นว่าตรงนี้เองภาพขวามือสุดนะครับ 62 ปริมาณน้ำโดยครับสิ่งที่คาดการณ์ในขณะนี้คือว่าจะมีน้ำไหลลงอ่างเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาต่อมิถุนาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะครับหากเป็นไปตามที่คาดการณ์
หมดเลยนะครับ ท่านเลขาธิการทรัพยากรน้ำแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัดระยองหัวหน้าส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมต้อนรับและนำเสนอการสถานการณ์น้ำ และมาตรการการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ทั้งระยะเร่งด่วนและระยะถัดไปให้รับทราบ วันนี้ตั้งใจจะมาติดตามดูแลขอรับทราบข้อมูลรวมถึงปัญหาและอุปกรณ์ต่างๆอุปสรรคต่างๆที่อาจจะทำให้ไม่เป็นไปตามมาตรการที่ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้กำหนดไว้อัน จะทำให้การแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับทุกภาคส่วนไม่สำลิดผลเท่าที่ควร สถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นนั้นทางภาคตะวันออกโดยจังหวัดระยองในส่วนระยะ ในช่วงระยะเวลานี้พืชผลที่สำคัญทางด้านการเกษตร กำลังออก สู่ตลาดภาคอุตสาหกรรมต้องเร่ง กำลังการผลิตและการต้องภาคการท่องเที่ยวก็ต้องกระตุ้นให้กลับเข้าสู่ สภาวะปกติโดยเร็วเพื่อรักษาฐานความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ ในขณะเดียวกัน ความเสี่ยงต่อการที่ขาดแคลนน้ำก็ยังมีอยู่ แม้ว่าฝนจะตกลงมาบ้างแต่แล้วก็ตามปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำประแสซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอ่างเก็บน้ำที่เชื่อมโยงแหล่งน้ำทั้ง4แห่ง ในพื้นที่ภาคตะวันออกตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังมีปริมาณน้ำที่น้อยมาก รัฐบาลมีความห่วงใยและมุ่งการแก้ปัญหาภัยแล้งให้ผ่านพ้นลงไป ให้ได้ โดย ให้ เกิดผลกระทบต่อภาคเอกชนหรือภาคประชาชนนั้นน้อยที่สุด จากมาตรการที่กำหนดไว้แล้วนั้นยังต้องเดินหน้าต่อผมขอเน้นย้ำมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ กรมชลประทาน วางแผนและบริหารจัดการน้ำในระบบโครงข่ายอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ให้เพียงพอในฤดูหน้าแล้งหน้าเช่น ใช้น้ำ ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนเพื่อเก็บน้ำในอ่าง เก็บน้ำไว้ ในฤดูแล้งพร้อมทั้งสำรวจหาสาเหตุของปริมาณน้ำที่สูญเสียไป ในตอนบน ที่ส่งผล ให้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างน้ำน้อยนั้นไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด นิคมอุตสาหกรรม วางแผนการจัดหาแหล่งน้ำสำรองของตนเอง พร้อมทั้ง พิจารณา ความเป็นไปได้ ของการดำเนินงานด้าน 3R และที่สำคัญ ขอให้ด้านดำเนินการด้าน CSR ต่อสังคมหรือชุมชนที่เสียสละแบ่งปันน้ำอย่างต่อเนื่อง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติติดตามและเร่งรัดการพัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอทันต่อการเติบโต และความต้องการของการใช้น้ำทุกภาคส่วนหากมีโครงการที่สำคัญจำเป็นต้องดำเนินการเร่งด่วน ก็ให้เสนอเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการน้ำแห่งชาติในทันที นะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ การสูบน้ำกลับเนี่ยต้องถือเป็นนโยบายหลักเลยนะครับที่ทุกภาคส่วนจะต้องสูบน้ำกลับในท้ายเขื่อน จะต้องเอากลับมาทั้งหมดไม่ให้ไหลลงทะเล นะครับบอกว่าอันไหนที่ยังไม่มีเครื่องสูบน้ำก็ไปดำเนินการ ทำซะก็เอาเก็บน้ำที่จะไปไว้ ที่จะลงทะเลนั้นเอาไว้ใช้ในปีหน้าในห่วงฤดูแล้งนั้นไว้ให้ได้นะครับฝากไว้เลย ฝากทั้งกรมชลประทานสนช ที่หน่วยงานทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ฝากไปดูด้วยทางด้านน้ำบาดาลทางด้านภาคอีสาน นะครับให้ไปดูว่าตรงไหนที่มันมีน้ำมาก แล้วเราจะต้องดำเนินการเก็บน้ำไว้ในภาคอีสานต้องดำเนินการ นะครับ ใครมีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณครับปิดประชุมครับ
ทาง East Water เป็นผู้ดำเนินการครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ สถานีถาวรก็อยู่ฝั่งนี้ครับ
แห้งหมดเงี้ยเนี่ยฮะ
ครับ
แห้งหมดเดี๋ยวมันทำ
ก่อน
ช่างใหม่อยู่นั่นน่ะ เราไม่ได้คัดค้านหรอกแต่ว่ามันต้อง อ่างที่อ่าง
ก็รูปสักครู่เนี่ยครับก็คือสูบกลับเข้าไปที่กระแสก็จะมี เครื่องสูบเนี่ยอยู่6ชุดด้วยกันนะครับ อยู่ข้างบน3ชุดและเป็นแพ3ชุดเพื่อที่จะได้สูบ ตามระดับน้ำที่ต่างกันนะครับตอนนี้เรารอว่าน้ำให้ถึงตรงสันตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มสูบได้แต่ตอนนี้ไม่สูบ
นะ สูบต่อไปถึงกระแสนะ
ครับผม
นะทำท่อไปที่นาให้ต่อไปถึงกระแสเลย มันจะได้เข้าในของสองอ่าง
ครับก็ตอนนี้ก็พร้อมสูบครับรอระดับน้ำมาอย่างเดียวครับ
เขารอฝนเนี่ยนะ
ครับ
น้ำนี่มันให้ได้ประชาชนได้มีน้ำใช้แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมได้มีน้ำนะครับก็เราก็ได้เตรียมการไว้ทุกหน่วยงานทั้งไม่ว่ากรมชลสทนช และ อีสต์วอเตอร์ก็ได้ร่วมมือกันในการที่จะต่อไปนี้ก็ไม่มีการที่จะทิ้งน้ำลงทะเลแล้วก็เราก็จะสูบกลับไปนะครับเพื่อไปใช้ไว้ในช่วงฤดูแล้งปีหน้านะครับ ก็ ทางรัฐบาลก็ห่วงใยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของฤดูแล้งในปีนี้เป็นอย่างมากฝนตกมาก็ไม่ลงอ่างเลยนะครับเราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำกลับไปที่อ่างเก็บน้ำ ทุกแห่งในที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับก็ มีเท่านั้นแหละครับก็